สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับ เรามารีวิวอุปกรณ์อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะฮะที่ ที่ผมไม่เคยคิดว่ามันจะสำคัญมาก่อน จนเมื่อเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยได้ได้ส่งอุปกรณ์ชิ้นนี้ให้กับพ่อของผมได้ใช้เนี่ยแล้วก็เลยรู้สึกเลยว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญจริงๆนะครับ ไอตัวที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะนั่นก็คือพื้นรองเท้านะครับหรือว่าที่คำศัพท์เขาจะเรียกว่า insole นะครับตัวนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพี่ทศนะครับของเพจไทยแบดมินตันอิควิปเมนต์นะครับที่ส่งมาให้รีวิวนะครับก็ พูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก่อนนะครับก็เป็นแผ่นรองคุณสมบัติของมันก็คือว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยลดอาการบาดเจ็บแล้วก็ช่วยทำให้มีประสิทธิภาพในการเล่นมากขึ้นนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นซีรีส์ Max Protect Active นะครับตัวของเขาเนี่ยก็จะมีหลายซีรีส์นะครับตั้งแต่เดินธรรมดาเล่นออกกำลังกายเบาๆตีกอล์ฟออกกำลังกายหนักขึ้นมาแล้วก็ไอตัวนี้เนี่ยจะเป็นออกกำลังกายแบบหนักที่สุดนะครับนั่นก็คือตัวไอ Max Protect Active นะครับมันจะเป็นสำหรับพวกแบดมินตันบาสแล้วก็วอลเลย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีช่วงหนึ่งเนี่ยแดก็บ่นว่า เจ็บเท้านะฮะบ่นตลอดเลยพอตอนเย็นกลับบ้านมาตีแบดเสร็จบ่นเจ็บเท้าอยากจะเปลี่ยนรองเท้าอยากจะเปลี่ยนไซส์อะไรอย่างเงี้ยก็คือ ก็ตอนแรกเราก็เราก็เปลี่ยนรองเท้าให้นะตอนแรกใช้ Yonex ไอตัวหกห้าแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น Mizuno แล้วก็กลับมาใช้ Yonex อีกทีนึงก็คือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาฮะแต่ว่า แต่ว่าก็ยังหาสาเหตุไม่เจอนะว่าเพราะอะไรนะฮะก็เลยเออ
หาสาเหตุไม่เจอใช่
ได้ได้ได้อันนี้มาพอดีก็เลยลองให้แดใส่แล้วก็ รองเท้าเนี่ยแดก็ใส่ไซส์เดียวกันนะฮะ ยี่สิบหกจุดห้า แล้วก็ ก็แผ่นนะฮะข้างในเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนตัวนี้ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้ก็ เปลี่ยนเลยนะฮะลองลองดูในเมื่อแบบเราเปลี่ยนยี่ห้อรองเท้ายี่ห้อไหนก็ยังไม่ดีใส่แล้วก็เดี๋ยวก็ไม่ดีนี่ก็ไม่เอา ลองเปลี่ยนแค่ไอตัวแผ่นรองดูเดี๋ยวเดี๋ยวก็ให้ให้ให้แดมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าพอแดใช้เนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ครับต้องเอ่อเท้าความกลับไป เรื่องก่อนหน้าที่ที่จะได้แผ่นนี้มานิดนึงนะมันเป็นอย่างนี้ ก่อนหน้านี้เคยใส่รองเท้าทั่วๆไปก็คือรองเท้าใส่เดินเล่นเป็นรองเท้าผ้าใบนี่นะครับกับเล่นแบดมินตันก็ใส่รองเท้าไม่ว่าจะเป็น Yonex Mizuno เป็นหน้ากว้างหน้าแคบแล้ว เปลี่ยนมาจนจนไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงละ
แล้วคือ ไม่ใช่รองเท้ารุ่นธรรมดาด้วยนะ เป็นรุ่นแบบ รุ่น top top อาซานใส่อย่างเงี้ยโมโมตะใส่อย่างเงี้ยแต่ แต่ก็ยังเจ็บอยู่แล้วก็โอ้โหจนปัญญาจริงๆว่า จะทำยังไงให้ไม่เจ็บนะฮะก็นั่นแหละไอ้แผ่นนี้
ก็พอดีลูกชายเอาแผ่นตัวนี้มา ก็เออเอาวะลองเปลี่ยนดูที่มันมันทำให้มันจะทำให้มีความสุขในการตีแบดมากขึ้นไหม ไปเปลี่ยนเลย จากจากเดิม ที่เคยเล่นแบด เซตแรกสนุกนะพอเซตแรกเล่นสนุก พอขึ้นเซตสองเอาละอาการมาละเจ็บที่อุ้งเท้าลามไปจนถึงปลายเท้านิ้วเท้า พอเปลี่ยนมาเป็นเอ่อแผ่นรองตัวเนี้ย เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ อาการเจ็บปวด จากเดิมที่เจ็บมากๆเหลือแทบจะไม่มีอาการเจ็บปวดเลย ทำให้เล่นแบดได้หลายเกมมากยิ่งขึ้น จากเดิมเนี่ยเล่นแค่เกมเดียวนี่ก็อยาก ถอดรองเท้าแล้ว ไม่อยากจะไปเล่นต่อละเฮ้ยพอมาใช้ตัวนี้ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่เจ็บเล่นสนุกมากขึ้นสมาธิในการโฟกัสในการตีแบดก็มากขึ้น ลองดูนะครับอาการเจ็บปวดมันหายไปจริงๆแม้กระทั่งเราใส่เดินเมื่อก่อนเนี่ยใส่เดินใส่เดิน ทั่วๆไปเนี่ยเจ็บละไม่อยากจะเดินต่อละพอเปลี่ยนมาเป็นพื้นรองเท้าพวกนี้เฮ้ยเดินให้มากขึ้น เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ในการเล่นแบดเฮ้ยเกมมันมันมากขึ้นเล่นได้นานขึ้นสนุกกับเกมมากขึ้น โต้ตอบคู่ต่อสู้ได้ได้เหนียวแน่นมากขึ้นไม่ต้องพะวงเลยเรื่องเราจะเจ็บเท้าเราก็ไปโฟกัสในการในการเล่นแบดโอ้สนุกถึงจะแพงหน่อยเทียบกับความคุ้มค่าในการถนอม ฝ่าเท้าเรา ผมยืนยันว่า คุ้มครับคุ้มมาก
อืมก็ นั่นแหละครับ เขาบอกว่าถ้า คือรองเท้า รองเท้าที่ดีอุปกรณ์ support เท้าที่ดีเนี่ยมันมันมีมูลค่ามันมีราคาที่ถูกกว่าค่ารักษาเข่าค่ารักษาเท้าเยอะนะครับก็อย่ารอให้มันจนมันเจ็บขนาดนั้นแล้วก็ไปรักษากับหมอแต่ว่าอะไรที่เราป้องกันตัวเองได้เนี่ยก็ทำได้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ควรทำคลิปนี้ไม่ได้ มามาทำเพื่อเอาใจสปอนเซอร์หรือว่าอะไรนะฮะแต่ว่าก็อยากจะนำเสนอทางเลือกสิ่งที่ดีให้กับ
ใช่
คนเล่นแล้วก็บางทีเนี่ยอย่างผมไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับแต่ว่าก็สามารถส่งไปให้คนที่เรารักใช้ได้นะเพราะว่าอยากจะให้เล่นแบดให้สนุกอยากจะให้มีสุขภาพที่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ต้อง ละเอียดนิดนึงกับอุปกรณ์นะครับซึ่งจ่ายไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทกับตัวนี้ก็ แพงแต่ว่าจ่ายทีเดียวน่าจะคุ้มกว่าค่ารักษาเนาะ
โอ้ เขาเขาออกแบบมาถือว่า ทนทาน น้ำหนักตัวมากไม่ต้องห่วงเลยครับ ตัวนี้ ไม่ใช่นุ่มนะครับ ออกออกแบบค่อนข้างแข็งแต่ support support จริงๆ ไม่น่าจะมีรอย ถ้าเป็นรองเท้าพื้นรองเท้าทั่วๆไปเนี่ยจะเป็นรอย แต่ตัวนี้ใส่ไปเท่าไหร่ก็ไม่เป็นรอยบุ๋มเลย
สำหรับใครที่สนใจแผ่นรองรุ่นนี้นะฮะ แล้วก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านที่ชื่อว่า Walking Habit นะครับ ที่อยู่ในโครงการ K Village นะฮะ หรือว่าถ้าใครที่คุ้นเคยกับเพจไทยแบดมินตัน Equipment นะฮะ ก็สามารถทักเข้าไปถามแอดมินได้เลยนะฮะว่าสนใจรุ่นนี้อยากจะซื้อก็ ก็ติดต่อไปได้เลยนะครับ ราคาขายพูดไปแล้วนะฮะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท อาจจะแพงนิดหน่อยแต่ว่าก็คุ้มกับราคาที่ จ่ายไปนะฮะ
ใช่ครับคุ้ม
ก็ยังไงก็ลองฝากเป็นตัวเลือกนะฮะ เราวัยรุ่นอยู่อาจจะยังไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะฮะ แต่อย่างคนที่มีอายุแล้วเนี่ย คนที่เริ่มจะมีอาการบาดเจ็บจากกีฬาที่ออกกำลังกายแล้วเนี่ย ก็ ก็จะเห็นค่าความสำคัญเป็นพิเศษนะฮะ แล้วใครที่มีญาติผู้ใหญ่อยู่ที่รู้จักกันที่เล่นแบดตีแบดด้วยกัน หรือว่าออกกำลังกายชนิดอื่นที่ใช้แรงกระแทกเยอะๆเนี่ย ก็ลองดูเป็นตัวเลือกนะฮะ ซื้อเป็นของขวัญให้ ซื้อไปให้ท่านใช้อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็จะเป็นอะไรที่ดีนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอ ลากันไปเท่านี้แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ